ฝ่ายค้านมาแล้วยื่นขอเปิดอภิปรายรัฐบาลตามมาตรา 152 ดีเดย์วันเปิดศึก 3-5 เมษายนนี้ นายชัยธวัฒน์
27 28 มีนาคมนี้
ตุลาธนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ดังนั้นเนี่ย ก็ คิดว่าเวลาที่เหมาะสมก็จะเป็นสัปดาห์ถัดไปก็คือในช่วง
ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร แถลงหลังการประชุมร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน
3 4 5 เมษายน
และมีมติร่วมกัน
นะครับก่อนที่สภาจะปิดสมัยประชุม
ว่าจะขอยื่นเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ
นะครับ ซึ่ง
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ในเบื้องต้นพวกเราก็ได้
152เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงและข้อเสนอแนะ
รวบรวมความคิดเห็น ข้อมูลนะครับที่แต่ละพรรคได้ทำการบ้านกันมาบ้างแล้วเบื้องต้น
ต่อรัฐมนตรี โดยจะยื่นญัตติอย่างเป็นทางการ
นะครับว่า
ในวันพุธหน้า
เราจะ
หลังจากการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 เสร็จ
มีประเด็นที่จะอภิปรายเนี่ยครอบคลุมอะไรบ้างนะครับ โดยสรุปเลยนะครับ
หรือ ช่วงวันที่ 3-5 เมษายนก่อนปิดสมัยประชุม
เราก็เห็นว่า ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลชุดใหม่นะครับก็ได้เข้ามาบริหาร เป็นเวลาประมาณสักเกือบครึ่งปีแล้วนะครับราว6 เดือนแล้ว แต่ก็พบว่าไม่ได้มีการปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน แล้วก็เพิกเฉยต่อ คำแถลงนโยบายของตนเองไม่มีการขับเคลื่อนนโยบาย และการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เร่งด่วนอย่างเป็นรูปธรรม นะครับ ปล่อยปละละเลยให้มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับเอารัดเอาเปรียบประชาชน ปล่อยให้ข้าราชการมีการเรียกรับผลประโยชน์นะครับรีดไถรีดนาคาเล้นพี่น้องประชาชน นะครับ หลักนิติธรรมถูกทำลายด้วยการเลือกปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรม บริหารประเทศอย่างไร้จริยธรรมไร้ประสิทธิภาพไร้ความสามารถและก็ไร้วุฒิภาวะนะครับนี่ก็เป็นประเด็นเบื้องต้นที่มีการนำเสนอกันในการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านในวันนี้นะครับ